จากสภาพน้ำท่วมที่จังหวัดปราจีนบุรี นี่คือวัดแก้วพิจิตรอำเภอเมืองปราจีนบุรี ศิลปะผสมผสานที่สวยงามที่สุดสี่ชาติ ได้ถูกน้ำท่วมภายในกำแพงแก้วและรอบพระอุโบสถ ความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่เกิดจากฝนตกติดต่อกันหลายวัน พื้นที่น้ำท่วมได้แก่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรี ระดับน้ำยังคงทรงตัวท่วมสูงกว่า 100 เซนติเมตร และได้ขยายพื้นที่ลงมาด้านล่างที่ต่ำกว่า ซึ่งล้วนตั้งติดริมแม่น้ำปราจีนบุรีได้แก่พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรีและอำเภอบ้านสร้าง โดยระดับน้ำยังคงทรงตัวไม่สูงเพิ่มขึ้นเนื่องจากไม่มีฝนตกลงมา พร้อมกันนี้ได้รับแจ้งพื้นที่บ้านน้ำหักหมู่ที่ 1 ตำบลท่างามอำเภอเมืองปราจีนบุรี น้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีได้ล้นตลิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชนโดยท่วมสูงกว่า 50 เซนติเมตร แต่ชาวบ้านได้ขอเรือพายไว้ใต้ถุนเรือนในทุกครอบครัว
ให้ตั้งแต่วันไหน
มาให้ค่ะ
วันนี้เหรอ
ค่ะ
เมื่อเช้าอะนะ
จ้า
โอ้เสียดายไม่เห็นเนาะ เอามาให้ทุกบ้านเลยป่ะ
ไม่ค่ะแล้วแต่เป็นบางบ้านค่ะ
ครับครับอ๋อบ้านไหนท่วมเนี่ยนะ
ใช่บ้านไหนเฉพาะบ้านไม่มีเรือค่ะ
บ้านไม่มีเรือ
จ้า
ท่างามเนาะ
ท่างาม ไปแตะฝั่งนู้นจะไปแตะยังไงหรือว่า
และที่วัดแก้วพิจิตรซึ่งมีโบราณสถานคือพระอุโบสถที่เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานสี่ชาติประกอบด้วยไทยกัมพูชาจีนและยุโรปที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 น้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีได้เอ่อท่วมรอบกำแพงแก้วหอพระไตรปิฎกพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านสูงกว่า 50 เซนติเมตร ซึ่งได้มีการใช้เครื่องสูบน้ำออกจากโบราณสถานดังกล่าว และในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจ
มันเหนื่อยตอนยกขึ้นเนี่ยไปตั้งใหญ่เลย
ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ 3 เครื่องที่ถนนหน้าเมืองเพื่อคอยสูบน้ำที่ล้นตามท่อระบายน้ำริมแม่น้ำปราจีนบุรี และในส่วนพื้นที่อำเภอบ้านสร้างน้ำได้หลากเข้าท่วมนาปรังที่เป็นที่ลุ่มต่ำและกำลังออกรวงรอเก็บเกี่ยวทำให้ชาวนาได้รับความเสียหาย
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดปราจีนบุรีประกอบด้วยพื้นที่อำเภอกบินบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรีและล่าสุดคือพื้นที่บ้านสร้างมานิสนับบุญรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพจากปราจีนบุรีครับ